สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคสุผู้สุคนค่ะ จบลงไปด้วยดีค่ะสำหรับไลฟ์สดจะได้ไม่ลืมกันครั้งที่แปดด้วยความ happy ending นะคะด้วยความชื่นมื่น ด้วยความ ฟินนะคะตามแบบฉบับของไอ้เต้าอยู่ไอ้เต้าบอสนกนะคะที่พี่น้องเรียกร้องมากค่ะ ภาพแต่ละภาพประทับใจเหลือเกินกับพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ไฝสิบบรรยายอีหยังหลายค่ะ สิเป็นคลิปที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิลปินเสียงวิหคและกะบอสนกพร้อมด้วยน้องยูกินะคะพี่น้อง คลิปนี้บ่เบาหลายเด้อค่ะเด้อ ตามคำเรียกร้องไปแล้วเนาะสำหรับไลฟ์แปดพี่น้องฟินกันแล้วนะคะมาดูกับภาพมิตรภาพฟินๆค่ะคอมเมนต์ใต้ภาพใต้คลิปนี้นะคะ